สูตรน้ำดื่มลดน้ำหนักตอนเช้าที่ฮิตมากๆในต่างประเทศ แอปเปิลไซเดอร์ คือน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล โดยการคั้นเอาน้ำของแอปเปิลนำมาหมักกับยีสต์จนกลายเป็นแอลกอฮอล์ แล้วนำแอลกอฮอล์ที่ได้มาเติมแบคทีเรียเพื่อให้เกิดปฏิกิริยา และกลายเป็นกรดอะซิติก acid ซึ่งจะมีคุณสมบัติเป็นกรดสูงและมีรสเปรี้ยวจัด การดื่มน้ำแอปเปิลไซเดอร์นั้น อย่าลืมที่จะต้องเจือจางกับน้ำเสมอ สามารถช่วยลดน้ำหนักได้ทางอ้อม เป็นตัวช่วยการเผาผลาญและขับของเสียออกจากร่างกาย สามารถช่วยควบคุมความอยากอาหารได้ ไม่ให้กินมากจนเกินพิกัด จึงช่วยลดน้ำหนักทางอ้อมได้ เพื่อให้ได้ผลลดน้ำหนักได้เร็ว เราควรจะต้องควบคุมอาหารและออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วย วิธีการชง น้ำอุ่นหนึ่งแก้ว น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิ้ล ใส่น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิ้ลหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อให้ทานง่ายขึ้น ใส่น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา หรือหนึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ควรดื่มแก้วนี้ก่อนมื้ออาหาร เพื่อลดความอยากอาหาร และยังช่วยให้กินอาหารปริมาณที่ลดลง น้ำหนักตัวจึงลดลงตาม บางเวลาเราสามารถเพิ่มเติมความสดชื่นโดยใส่ผงชาเขียวหนึ่งช้อนชา ก็จะทำให้รสชาติทานได้ง่ายขึ้น หรืออยากจะเร่งระบบเผาผลาญภายในเพิ่มขึ้นไปอีก จะใส่ขิงหั่นลงไปเพิ่มก็ได้ รสชาติอร่อยทานง่ายขึ้น เพราะกลิ่นชาเขียวกับขิงจะตัดกลิ่นของน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิ้ลจนหมด อย่าลืมหาตัวช่วยในการลดน้ำหนัก เพื่อให้คุณลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น นอกจากการออกกำลังกาย การทานเครื่องดื่มลดน้ำหนักก็จะช่วยทำให้เร่งระบบเผาผลาญภายใน และยังทำให้เราสุขภาพดีขึ้นอีกด้วย เพราะประโยชน์ของน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลนั้นยังช่วยแก้อ่อนเพลีย ปวดข้อ ชะลอวัย และแก้หวัดได้อีกด้วย กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ